Play Store on the Beach เอาละครับระหว่างรอขนมนะครับ แน่นอนเบรกนี้เราจะมาเล่นเกมกันด้วยที่ตั้งอยู่ตรงนี้นะครับคุณผู้ชมครับที่พี่โด่งพูดไปเมื่อสักครู่นี้
ครับ อืม
เกมเนี้ยเราจะมาดึงแท่งไม้กัน
ครับ
ใครทำแท่งไม้นี้ล้มนะ มื้อเนี้ยคนนั้นต้องเป็นคนจ่ายโอเคเป้ล่า
โอ งั้นผมขอคนแรกเลย
อืม
เดี๋ยวเล่นเล่นเล่นเลยเหรอเล่นเลยเหรอ
ครับผม ผมผ่านลำรอดแล้วคนแรก
คุณตูนเล่นได้ป่ะ
ผมนอกวางข้างบนด้วยครับคุณแพนครับ
วางข้างบนด้วยคุณตูนนะใครแพ้เกมนี้น้องๆทางบ้านเป็นกรรมการเลยนะครับใครแพ้นี่คือต้องจ่ายตังค์รวมไปถึงเดี๋ยวเราจะมีเกร็ดเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับการเลือกหรือว่าการทานขนมเค้กเนี่ยว่าเป็นยังไงกันบ้าง
อ๋อ ครับ ใช่
ใช่
อืม
โอ้คุณตูนเล่นไปหมดแล้วด้วย
ครับ
อ่า
แล้วเหลือแท่งเดียวตรงเนี้ย
เนี่ยเล่นต่อเลยครับพี่โด่ง
ตาพี่โด่งแล้ว โอ
ระหว่างที่เล่น้ไปอ่ะคุณเห็นคุณบอกคุณมีเกร็ดความรู้เกี่ยวกับบราวนี่
ครับ <coughs> ง่ายๆเลยครับผมเวลาเราแบบว่าชอบกินเค้กแบบไหน
อ่ะ
ครับ
เล่าก่อน
อุปนิสัยเราจะคล้ายๆแบบนั้นอย่างผมชอบกินบราวนี่
ถูกต้อง
อืม
อย่างบราวนี่จะเป็นคนที่ชอบเสี่ยงนะครับผมชอบมีความคิดของตัวเองสูงมีความคิดแปลกใหม่
อืม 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 ครับ
นะครับผมแล้วก็รักในความที่แบบตัวเองต้องชนะเลิศตลอดเวลา
อ่
นี่ไงนี่
ใช่แล้วก็
า
ไงเล่นเกมไม่เคยยอมแพ้
จะมี ที่สำคัญก็จะมีแบบมุกแปลกๆประหลาดๆประจำตัว
ครับ
นั่นก็คือคนที่ชอบสั่งบราวนี่มากิน
อืม
ใช่ครับ
มาถึงขนมเค้กของคุณแพนบ้าง
ของผมนี่เป็นคนที่ชื่นชอบแบบรสชาติเปรี้ยวๆ
ครับ
ก็จะมีอย่างเลมอนเมอแรงไม่ว่าจะเป็นเลมอนชีสเค้กอะไรแบบเนี้ยคือเยอะแยะผมจะชอบที่แบบเป็นผลไม้หรือเปรี้ยวๆเกี่ยวกับมะนาวคือเขาบอกว่าสำหรับคนที่กินแนวแนวนี้นะครับจะเป็น
อืม อืมอืม อืม
ครับ
คนที่แบบเงียบๆเต็มๆเหมือนผม
โอ้จริงเหรอครับเงียบติ๋มจริง
เออเขาก็บอกเป็นคนเงียบๆติ่มๆครับแล้วก็จะ
แพน
<laughs>
มีคนที่แบบพูดให้เสร็จก่อนจะเพิ่งขัด
แพน ออกรายการไม่ต้องโกหกก็ได้
ผมพูดความจริงเนี่ยสคริปต์อยู่นี่เลยไม่เชื่อดู
เต็มติ่มของคุณอะ
เห็นยัง เขาบอกเป็นคนเงียบๆติ่มๆแล้วเขาบอกเป็นคนที่แบบเวลาพูดเนี่ยพูดสร้างความประทับใจได้ดีแล้วก็อาจจะเป็นครูที่ดีด้วยเวลาถ้าเกิดเป็นครูที่ดีในแง่ของที่แบบถ้าเกิดว่าเราผ่านเรื่องราวอะไรมาเนี่ยเราสามารถสอนคนอื่นได้เล่าให้คนอื่นต่อได้
เออ อืม โอ้เป็นอาจารย์ได้ด้วย อืม อื
นี่แหละครับคือคนที่กินเลมอนเมอแรง
มนั่นก็คือ คนที่กิน นะครับมาถึงอีกหนึ่งชิ้นดีกว่าไม่ใช่เลมอนละเค้กชิ้นนี้เป็นเค้กวานิลา
เลมอนเมอแรง
โอ้ยเบา
แล้วโรยหน้าด้วยช็อกโกแลต icing ครับเขาบอกว่าใครที่ชอบกินเค้กช็อกโกแลตนะครับแล้ว
อ๋อ ครับเค้กวานิลา
โดยเฉพาะเค้กวานิลาเนี่ย
อืม
ครับ
ที่โรยหน้าด้วยไอซ์ช็อกโกแลตนะครับน้องๆครับสาวๆที่สั่งชิ้นนี้จะเป็นคนที่แบบรักสนุกเป็นคนตลก
อืม อืม
ยโส
อืม
ยโสนี่ก็แถวบ้านพี่หม่ำนะครับเป็นคนยโสธร
โอ้โห
ไม่ยาโสโอหัง
นะครับผมลาบอะไรเนี่ยเต็ม
ชอบกินลาบชอบกินน้ำตก
เลย
ไปกันใหญ่แล้ว
กัน ไม่ใช่เป็นคนรักสนุกยโส
ขอโทษ ครับ
คือโอหังตลกนะครับแล้วก็เป็นคนไม่ติดดินด้วย
โอ้ โห เออ อ๋อไม่ติดดิน
ชอบคิดอะไรแปลกๆก็คือ
ทำไมเขาลอยได้
ไม่ใช่คือไม่ใช่คนที่แบบอยู่ที่เดิมอะเออไม่ใช่คนที่แบบจะจมอยู่กับตัวเองเราต้องมีการพัฒนาขึ้นไปชอบขึ้น
เหมือนไฮโซหน่อย แล้วไม่ติดดินไม่ติดดินนี่น่าจะเป็นความหมายของว่าอาจจะชอบใช้สิ่งของหรือการดำเนินชีวิตไลฟ์สไตล์ที่ดูแบบ
หายกว่าคนอื่น
ฟุ่มเฟือยหน่อยๆ
ใช่ฟุ่มเฟือยหน่อยฟุ่มเฟือยหน่อยๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญครับเป็นคนที่ข้อดีของเขา
อืม ครับ อืม
ในคนที่เลือกเค้กชิ้นนี้วานิลาโรย
อืม
icing ช็อกโกแลตก็คือใครที่เป็นเพื่อนกับเขานะ
อืม
คนคนนี้จะเป็นเพื่อนตายสำหรับคุณเลย
อืม คุณกินไหม
รู้สึกว่าที่เลือกมาผมจะชอบอันนี้ที่สุด
ชอบอันนี้เหรอที่เป็นเพื่อนตายด้วยเหรอ
ชอบเพราะความหมายดีใช่ไหม
ไม่ใช่ไอ วานิลา
วานิลาแล้วก็โรยด้วยไอซิ่งช็อกโกแลต
ใช่ถ้าเกิดได้ผมเลือกว่าชอบเนี่ยผมจะกินอันนี้ เพราะผมชอบวานิลากับช็อกโกแลต
แสดงว่าถ้าเกิดคบเนี่ยเราต้องเลือกคบพี่ตูนเลยนะเพราะคุณ
ใช่เพราะพี่ตูนจะตายแทนเรา
ตายแทนเราได้เป็นเพื่อนตายได้
ผมว่าอาจจะไม่ตรงทุกเรื่องก็ได้นะ
เอาละครับเมื่อกี้คุณแพนเล่นไปแล้วนะ
ตาพี่โด่งครับ อ่ะ
เราเล่นเค้กเสร็จแล้วเล่นต่อใครแพ้นะใครแพ้นะนี
เฮ้ยเฮ้ย่เฮ้ย
อุ้ยมีโยกเยกด้วย
เฮ้ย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 
เฮ้ย
วางมือเดียวนะครับ
มือเดียวครับ
มือเดียวนะครับตอนวางก็มือเดียวนะครับ
มือเดียวครับโอ้โหติดแน่นด้วย
โอ้ยหมุนละหมุนละเอาต่อไปตามผม
นี
เอาไป่ตามผมดิ
ไอ้ย
ครับผม
เอามือเดียวได้ค่ะมือเดียวมือเดียวครับ
มือเดียวมือเดียว ถึงขั้นลุกครับ
นี่
ลุกสิ
นี่
ลุกสิ
คนแพ้จ่ายตังค์นะคนแพ้จ่ายตังค์นะคุณตูน
จะดีเหรอครับ
ชิ้นต่อไปครับน้องๆครับเริ่มมีโอ้ยโยกเยกโยกเยกยังไปได้ครับ ระหว่างที่รอเราเล่นไปเรื่อยๆนะระหว่างที่รอเค้กนะ
โอ้ยมือสั่น
เอาละเอาละ
อ่า อ่า
คุณตูนคุณตูนคุณตูนครับคุณตูน
อ่า เล่นเกมปุ๊บจริงจังเลยครับ
โอ้
ตามสไตล์เขา
ตูน มือเขานิ่งมากเลยนะถ้าพูดถึงทักษะในการเล่นเกมนะครับก็ระหว่างที่เราเล่นกันตัดสินหาคนจ่ายตังค์ครับ
ใช่ อ่ะ เดี๋ยวเราเล่นกันไปเรื่อยๆดีกว่า
ครับ
เดี๋ยวเรามี1 MV จัดให้น้องๆได้ดูกันก่อนและเดี๋ยวช่วงหน้านะครับเราจะมาพร้อมกับเค้กที่เต็มโต๊ะเลยดูว่ามีอะไรน่ากินที่ร้าน
อืม ครับไป อืม
Bake and Brew บ้างช่วงหน้าเจอกันกับ
ครับ
Play Store ครับ
ไปครับ